ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่325ช่วยชีวิตต้นไม้อาจารย์ป้า1ในห้องที่เตี้ยและมืดมิดเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยได้พาหลี่ฉางโซ่มาที่นี่หลังจากค้นหาอยู่สักพักเขาก็หยิบหยกชิ้นหนึ่งออกมาแล้วร่ายเวทบนหยกอย่างชำนาญ ไม่นานหลังจากนั้นก็มีถ้อยคำเล็กๆ 2-3 บรรทัดปรากฏขึ้นมาบนพื้นผิวหยก เมื่อดูข้อมูลที่แสดงบนหยกหลี่ฉางโซ่ก็รู้สึกโล่งใจในทันที โชคดีที่อาจารย์ป้าผู้นี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับต้นไม้วิญญาณของเขา แค่เขายังคงกังวลอยู่แม้จะมีโอกาสเช่นนั้นเกิดขึ้นน้อยมาก ยิ่งไปกว่านั้นความคิดนั้นก็ไร้สาระ ทว่าก่อนหน้านี้หลี่ฉางโซ่ยังกังวลเล็กน้อยว่าอาจารย์ป้าจะกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นหนึ่งในท่ามกลางต้นไม้โบราณที่เขาเลี้ยงเอาไว้ซึ่งบังเอิญว่าเขาฟันไปแล้วบัดนี้เมื่อได้เห็นบันทึกของแดนยมโลกว่าการกลับชาติมาเกิดของอาจารย์ป้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเขาจึงไม่กังวลอะไรอีกต่อไป นางได้กลับชาติมาเกิดในโลกมหาตรีสหัสโลกธาตุ หลี่ฉางโซ่มองอย่างระมัดระวังอยู่ชั่วขณะหนึ่งเมื่อแน่ใจว่าเขาจำถ้อยคำได้ถูกต้องแล้วเขาก็ประสานมือคารวะเพื่อขอบคุณเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยที่อยู่ข้างๆเขาก่อนจะรีบกลับไปหาท่านเจ้าสำนักและพวกของเขา การรักษาต้นไม้นั้นเร่งด่วนพอๆกับการดับไฟ พวกเขาทั้ง5คนไม่กล้ารอช้าอีกต่อไปเมื่อพวกเขาตัดสินใจจะร่วมมือกันจัดการเรื่องนี้ต่อไปทั้งหมดก็มุ่งหน้าตรงไปยังสถานที่ที่วิญญาณต้นไม้ของว่านเจียงวี่กำเนิดขึ้นเพื่อดูว่าพวกเขาจะได้รับรู้อะไรอีกบ้างหรือไม่ ทว่านอกจากเจียงหลินเอ๋อที่ยังไม่อยากยอมแพ้แล้วโหยวฉินเสวียนหย่าผู้ยังคงเชื่อมั่นว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน1และบุปผางามยามจันทร์เต็มดวง2แต่ไม่ว่าจะทั้ง3คนใหญ่เล็กและอีก2อย่างบริสุทธิ์ต่างก็รู้สึกเช่นกันว่าการเดินทางของพวกเขาครั้งนี้ถูกลิขิตให้ไร้ผล หลี่ฉางโซ่กล่าวว่ามหาตรีสหัสโลกธาตุนั้นค่อนข้างไกลต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือนในการบินไปที่นั่นข้าคิดว่าเราน่าจะใช้เวลาสักครึ่งชั่วยามเพื่อไปถามให้ทั่วเมืองเฟิงตูและดูว่าเราจะหาวิธีใดได้บ้างและใช้เส้นทางของแดนยมโลกเพื่อเร่งเดินทางไปยังมหาตรีสหัสโลกธาตุได้หรือไม่ ต่อจากนั้นแผ่นป้ายที่หัววัวมอบให้มาก็มีบทบาทสำคัญยิ่ง ในชีวิตก่อนหน้านี้หลี่ฉางโซ่มักได้ยินคนว่ากันว่าหลายคนย่อมดีกว่าคนเดียว3ซึ่งกับสารสวรรค์และแดนยมโลกก็เฉกเช่นกัน1ชั่วยามต่อมาภายใต้การนำของเจ้าหน้าที่แห่งแดนยมโลกทั้ง5คนก็ผ่านป่าบ่อน้ำนอกเมืองเฟิงตูไปอย่างรวดเร็วที่เรียกว่าป่าบ่อน้ำนั้นเพราะความจริงแล้วมันเป็นทางผ่านจากแดนยมโลกเพื่อไปตามจับผียังทุกส่วนของดินแดนเทวะทั้ง5และตรีสหัสโลกธาตุและมันยังเชื่อมต่อกับวิหารเทพเมือง4ซึ่งในสถานที่ต่างๆสถานที่นั้นคล้ายกับมุกห้องโถงด้านหลังของตำหนักแห่งการครองคู่ของเทพจันทรามองจากภายนอกมันดูเหมือนบ่อน้ำแห้งหลายสิบบ่อแห่งที่มีพลังแห่งเต๋าสวรรค์พวกมันถูกจัดเรียงอยู่ที่นี่ในค่ายกลเวทลึกลับเมื่อก้าวเข้าไปแล้วก็จะตระหนักว่าได้ตกลงไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ของบ่อน้ำแห้งหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจ มีมหาตรีสหัสโลกธาตุและตรีสหัสโลกธาตุมากมายนับไม่ถ้วนจริงๆนอกจากนี้การจัดการของแดนยมโลกนี้ก็สับสนวุ่นวายยิ่งดินแดนแห่งเต๋าสวรรค์ถูกโยนออกไปนอกเมืองและยังได้รับการปกป้องด้วยเพียงค่ายกลป้องกันเล็กน้อยโดยปราศจากทหารคอยคุ้มกันเท่านั้น พวกเขาไม่ได้ไว้หน้าให้เต๋าแห่งสวรรค์เลยจริงๆดูไม่ได้เขาไม่อาจทนดูได้อีกต่อไปหากหลี่ฉางโซ่มองต่อไปอีกเขาย่อมไม่อาจทนนิ่งเฉยได้อีกต่อไปในตอนนี้ไม่ว่าอย่างไรหลี่ฉางโซ่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เขาจะเริ่มวางแผนเพื่อบุญแห่งแดนยมโลก หากเขาทำให้แดนยมโลกอยู่ภายใต้ศาลสวรรค์และเสริมกำลังด้วยระเบียบในแดนยมโลกให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครึ่งหนึ่งของร่างทองแห่งบุญของเขาก็อาจจะเสร็จสมบูรณ์ได้ทันทีตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาแห่งการสะสมบุญเครื่องสักการะจากสำนักเทพทะเลนั้นเขาสะสมเอาไว้ได้เพียงพอแค่จะสร้างนิ้วได้ครึ่งนิ้วเท่านั้น นิ้วทองแท้ๆเมื่อเปรียบเทียบดูแล้วมีโอกาสมากมายอย่างยิ่งในแดนยมโลกจริงๆภายใต้การนำของเจ้าหน้าที่แห่งแดนยมโลกขณะนี้คนของสำนักตู้เซียนทั้งห้าก็มาถึงบ่อน้ำแห้งที่ระบุคำว่าวิญญาณพิภพ9527เอาไว้หลี่ฉางโซ่ยังคงพยายามให้แน่ใจว่าบ่อน้ำนั้นเป็นเส้นทางที่ถูกต้องเพื่อตรงไปที่นั่นหรือไม่ในขณะที่ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งซึ่งสวมเสื้อคลุมสีขาวและเจียงหลินเอ๋อในชุดกระโปรงสีขาวก็ได้จับมือกันกระโดดลงไปในบ่อน้ำแห้งด้วยกันแล้ว ช่างเป็นภาพเหตุการณ์ที่งดงามสุดจะพรรณนาได้จริงๆจี้อูโหย่ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่แห่งแดนยมโลกก่อนจะก้มศีรษะลงแล้วกระโดดลงไปในบ่อน้ำจากนั้นเขาก็ส่งข้อความเสียงไปบอกหลี่ฉางโซ่และโหยวฉินเสวียนอย่าให้สบายใจและสั่งให้พวกเขากระโดดลงไปในบ่อน้ำด้วยกัน ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่ถือถุงเก็บสมบัติที่บรรจุศิลาวิญญาณและของล้ำค่าเอาไว้พลางยิ้มแล้วมอบมันให้กับเจ้าหน้าที่แห่งงอแดนยมโลกที่พาพวกเขามาที่นี่จากนั้นเขาก็หันศีรษะไปกล่าวว่าศิษย์น้องหญิงโหยวฉินเจ้าลงไปก่อนเถิดได้ทว่าโหยวฉินเสวียนอย่าส่ายศีรษะเบาๆและกล่าวว่าไม่ศิษย์พี่ฉางโซ่ท่านกระโดดแล้วข้าจะกระโดดตามไปด้วยกันหลี่ฉางโซ่ตะลึงงันไฉนจู่ๆถึงกลายเป็นเรื่องความรักไปได้ เขาไม่ได้ปฏิเสธด้วยรู้ว่าโหยวฉินเสวียนอย่าต้องการเป็นราชินีปิดท้ายรายการเขาจึงยกชายเสื้อคลุมเต่าขึ้นเล็กน้อยแล้วก้าวเข้าไปในบ่อน้ำแห้งโหยวฉินเสวียนหย่าจึงติดตามหลังไปอย่างใกล้ชิดพร้อมด้วยกระบี่ใหญ่บนหลังของนาง ทันใดนั้นแสงที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาและภาพเหตุการณ์โดยรอบก็เปลี่ยนไป ขณะนี้มีทางยาวและมืดอยู่ข้างหน้าเขาและมีลำแสงสีเหลืองอ่อนๆกระพริบวิบวับอยู่ทั่วทุกที่ เจ้าสำนักจี้อูโยรออยู่ที่จุดซึ่งอยู่ห่างไปไม่ไกลจากนั้นเขาก็ใช้พลังเซียนจินของเขาเข้าห่อหุ้มพวกเขาทั้งห้าอีกครั้งก่อนจะใช้พลังเวทพาพวกเขาพุ่งกลับไปที่ทางออกของเส้นทางนี้อย่างรวดเร็ว เพียงชั่วเวลาสั้นๆพวกเขาก็บินไปไกลโดยไม่รู้ระยะทางที่แน่นอนก็พบว่ามีแสงบางอยู่ข้างหน้าขณะที่พวกเขามาถึงปลายทางแล้ว บัดนี้พวกเขาได้เข้าไปในบ่อน้ำแห้งและเดินออกมาจากบ่อน้ำแห้งอีกบ่อหนึ่งซึ่งอยู่ในวิหารเล็กๆที่ผุพังหมดสภาพแล้ว แต่เมื่อผ่านเส้นทางของแดนยมโลกไปไม่นานพวกเขาก็อยู่ไกลจากดินแดนเทวะทั้งห้าแล้วครั้นเมื่อมาถึงมหาตรีสหัสโลกธาตุพวกเขาต่างก็รู้สึกว่ามันเหมือนฝันอยู่เล็กน้อย ในขณะนั้นจี้อูโยก็ชื่นชมว่าเป็นไปตามคาดมันเป็นดินแดนสมบัติแห่งการกลับชาติมาเกิดจริงๆและความจริงแล้วแดนยมโลกก็จัดการจักรวาลได้ยอดเยี่ยมยิ่ง ดูเหมือนว่าปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งจะรู้อะไรบางอย่างขณะพึมพำว่าพลังแห่งเต๋าสวรรค์ย่อมอยู่เหนือเกินกว่าที่มนุษย์จะไปถึงได้ ทว่าหลี่ฉางโซ่ไม่ได้คิดซับซ้อนเพียงนั้นมันเรียบง่ายกว่าผู้อาวุโสทั้งสองคนนี้มาก ข้าย่อมอาศัยระบบบ่อน้ำแห้งเฉิงห่วงนี้มาปรับใช้ในการระดมกำลังพลขนส่งและขับเคลื่อนกองกำลังทหารระบบนี้อย่างรวดเร็วได้ทั้งยังทำแบบลับๆหลบซ่อนได้อย่างดีอีกด้วย ใช่แล้วเมื่อกลับไปแล้วข้าต้องวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนและสร้างระบบขนส่งของวิหารเทพเมืองซึ่งสามารถใช้ในการวางแผนต่างๆได้ เจียงหลินเอ๋อรีบกล่าวว่าฉางโซ่ ทางนี้ตามข้ามาเถิดขอรับ ในขณะนี้หลี่ฉางโซ่ได้ระบุทิศทางของเขาแล้วจึงรีบนำทางไป บัดนั้นจี้อูโหยก็สะบัดแขนเสื้อแล้วกวาดม้วนตัวคนทั้งสี่คนขึ้นจากนั้นก็มุ่งหน้าตรงไปยังเทือกเขาที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ ในระหว่างทางพวกเขาเคลื่อนที่ผ่านเมฆหมอกด้วยความเร็วราวสายฟ้าประหนึ่งว่าพวกเขาจะพบวิญญาณต้นไม้ของว่านเจียงวี่ที่กลับชาติมาเกิดได้หากรีบรุดไปที่นั่น ในเวลาไม่นานพวกเขาทั้งห้าก็มายืนอยู่ในส่วนลึกของป่าเขียวชอุ่มในหุบเขาลึกพวกเขามองดูต้นไม้ที่คดเคี้ยวเก่าแก่ซึ่งมีใบไม้ร่วงหล่นลงมาอยู่ตรงหน้าพวกเขาและรู้สึกหนักอึ้งในใจ บัดนั้นเจียงหลินเอ๋อซึ่งกลั้นน้ำตาเอาไว้ตลอดการเดินทางก็อดจะหลั่งน้ำตาออกมาไม่ได้ ดวงตาของนางกลายเป็นสีแดงก่ำขณะกล่าวเสียงแหบแห้งว่าศิษย์ใหญ่ของข้าเจียงวี่อาจารย์มาช้า ปรมาจารย์หวังผู้สูงส่งจึงกอดเจียงหลินเอ๋อเอาไว้และปลอบโยนนางอย่างนุ่มนวล แม้จี้อูโหยจะรู้มานานแล้วว่ามันจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นแต่เขาก็อดจะถอนหายใจออกมาไม่ได้เขายืนเอามือไพล่หลังขณะที่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เขาคิดถึงผู้คนที่ปลิดปลิวไปจากปลายนิ้วของเขาในช่วงเวลาหลายปีอันยาวนานที่ผ่านพ้นไป ศิษย์พี่ฉางโซ่โหยฉินเสวียนอย่าถามเบาๆว่าช่วยนางไม่ได้จริงๆหรือเจ้ากะ ไม่ต้องห่วงหลี่ฉางโซ่พึมพำกับตัวเองแล้วก้าวไปข้างหน้าสองก้าวพลางยกมือขึ้นแล้วกดลงไปที่โคนของต้นไม้เก่าแก่จากนั้นก็หลับตาลงและสัมผัสมันอย่างระมัดระวัง วิญญาณต้นไม้ถูกดึงออกมาอย่างแรงและกระทั่งพลังชีวิตของต้นไม้เก่าแก่นี้ก็หายไปในสถานการณ์เช่นนี้ หากข้าเป็นคนทำเรื่องนี้แล้วยายต้องทำเช่นนั้น ต้นไม้เก่าแก่นี้น่าจะมีอายุหลายพันปีแล้วมันยังไม่ได้บ่มเพาะให้เป็นวิญญาณต้นไม้และพลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ของมันก็ได้ให้กำเนิดและหล่อเลี้ยงวิญญาณต้นไม้ซึ่งก็คือการกลับชาติมาเกิดของว่านเจียงวี่ แม้วิญญาณและสิ่งมีชีวิตวิญญาณจะคล้ายกันแต่ก็มีรายละเอียดแตกต่างกัน ต้นไม้เก่าแก่ต้นนี้เปรียบเสมือนบิดามารดาของอาจารย์ป้าว่านเจียงวี่ในชาตินี้ ดังนั้นผู้ที่จะสกัดดึงเอาวิญญาณต้นไม้ไปได้ก็ไม่น่าจะสูงกว่าเซียนเทียนยังคงมีอัครเต๋าหลงเหลืออยู่ในสถานที่นี้อีกฝ่ายหนึ่งได้ฝึกฝนเต๋าหลีกไฟ 1คนเราย่อมสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ด้วยความพยายามภาคเพียร 2. เปรียบว่าทุกอย่างล้วนดีสวยงามทั้งยังมักใช้เป็นคำอวยพรในพิธีแต่งงานให้คู่รักมีชีวิตคู่งดงามดั่งบุปผาและกลมเกลียวดุจจันทรารวมถึงอวยพรในเทศกาลมงคลอย่างเทศกาลไหว้พระจันทร์เทศกาลปีใหม่ช่วงฤกษ์งามยามดีเป็นมงคล 3. ความหมายเหมือนกับหลายมือดีกว่ามือเดียวหรือหลายหัวดีกว่าหัวเดียวคือมีคนหลายคนร่วมกันทำงานการงานต่างๆนั้นก็ย่อมจะช่วยให้แต่ละคนเบาแรงลงและจัดการได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นด้วยกำลังคนที่มากขึ้น 4. หรือวิหารเฉิงหวงซึ่งผู้เขียนปรับมาจากความเชื่อของเต๋าที่ว่าเทพที่เดิมทีเป็นมนุษย์นั้นจะเรียกว่าเฉิงหวงจินเสินหรือเฉิงหวงกงซึ่งมีหน้าที่เชื่อมต่อโลกมนุษย์และสวรรค์หรือยมโลกหากเปรียบวิหารนี้ก็คือศาลหลักเมืองและเฉิงหวงกงก็คือเจ้าพ่อหลักเมือง ศิษย์พี่ของข้าจะมั่นคงเกินไปแล้วตอนที่326ช่วยชีวิตต้นไม้อาจารย์ป้า 2ตามความเร็วที่พลังชีวิตของต้นไม้เก่าแก่ถูกระบายผ่านออกไปและความเร็วที่อัครเต๋าสลายไปเขาตรวจสอบและคาดการย้อนกลับได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งได้ลงมือไปราว1 เดือนก่อนแล้วแม้วิญญาณต้นไม้จะไม่ใช่รากวิญญาณที่ล้ำค่าทว่ายังคงเป็นสมุนไพรเร่งปฏิกิริยาที่หายากเช่นกัน เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งนำวิญญาณต้นไม้ออกไปพลังชีวิตของต้นไม้โบราณส่วนใหญ่ก็ถูกนำออกไปแทนที่จะนำมาใช้เสริมคุณภาพของวิญญาณต้นไม้ให้แข็งแกร่ง หากอีกฝ่ายเลือกที่จะเสริมสร้างวิญญาณต้นไม้ก็ย่อมแสดงว่าคนผู้นั้นไม่มีความมั่นใจต่อโอสถในเตาหลอมโอสถมากนัก เช่นนั้นก็อาจเป็นหลี่ฉางโซ่ยืนอยู่ที่นั่นเงียบๆในขณะที่อีกสี่คนส่งสายตาจับจ้องอยู่ที่แผ่นหลังของเขา ครู่ต่อมาหลี่ฉางโซ่ก็หันกลับมา ท่านเจ้าสำนักศิษย์ผู้นี้ขออภัยที่บังอาจขอรับแต่ขอให้ท่านได้โปรดใช้สัมผัสเซียนรับรู้แห่งเซียนจินเพื่อค้นหาพื้นที่ใกล้เคียงภายในรัศมี 5,000 ลี้ห่างจากเราและดูว่ามีผู้ฝึกบำเพ็ญที่สามารถปรุงโอสถได้หรือไม่หากไม่พบสิ่งใดภายในระยะ 5,000 ลี้ก็โปรดแผ่ขยายออกไปให้ไกลที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นศิษย์ก็รู้สึกว่าเราไม่อาจยอมแพ้เช่นนี้ได้ขอรับ ได้แน่นอน จี้อูโยรับคำและแผ่สัมผัสเซียนรับรู้ออกไปอย่างรวดเร็วจนครอบคลุมพื้นที่ใกล้เคียง 2-3 พันลี้และในไม่ช้าดวงตาของเขาก็สว่างวาบขึ้น จากนั้นจี้อูโยก็กล่าวว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 1,600 ลี้มีหุบเขาซึ่งมีคนผู้หนึ่งกำลังปรุงโอสถอยู่ในค่ายกลหลี่ฉางโซ่รีบถามว่าเป็นอัครเต๋าของต้าเต๋าหลีกไฟในเซียนเทียนหรือเซียนเสินขอรับ ใช่ เร็วเข้าขอรับหลี่ฉางโซ่เร่งเร้าแล้วกล่าวว่าไปเร็วเข้าอาจารย์ป้าอาจจะยังรอดขอรับ ทันใดนั้นพวกเขาบางคนก็ถึงกับตื่นตกใจ พลังเซียนรอบๆร่างของจี้อูโหยพลันพุ่งสูงขึ้น จากนั้นร่างของเขาก็หายวับไปอย่างรวดเร็วพร้อมด้วยเสียงดังหวือแล้วกลายเป็นลำแสงสีเขียวทันทีและในชั่วพริบตานั้นเขาก็ข้ามผ่านไปได้เป็นระยะทาง 1,600 ลี้ จากนั้นปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งพาเจียงหลินเอ๋อขึ้นสู่ท้องฟ้าทันทีแล้วตามหลังไป เมื่อหลี่ฉางโซ่แผ่สัมผัสเซียนรับรู้ออกไปตรวจจับเจ้าสำนักจี้อูโหยก็ลงมาจากฟากฟ้าแล้วกระแทกเข้ากับค่ายกลเวทที่เรียบง่ายเขาจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก พวกเขาหวังว่าจะยังคงมีวิญญาณหลงเหลืออยู่บ้าง จากนั้นเขาก็เรียกโหยฉินเสวียนหยามาแล้วทั้งสองก็รีบชี้เมฆไล่ตามพวกเขาไป เมื่อหลี่ฉางโซ่และโหยฉินเสวียนหยามาถึงหุบเขาพวกเขาก็เห็นภาพเหตุการณ์เดียวกันในส่วนลึกของหุบเขาอันเงียบสงบที่ที่มีน้ำใสและท้องฟ้าสีครามนักพรตเต่าร่างอบท้วมเล็กน้อยนั่งเอนหลังอยู่บนเบาะของเขาแต่เขาก็ไม่กล้าเคลื่อนไหว ต่อหน้านักพรตเต่าร่างท้วมผู้นี้ปรมาจารย์หวังฉิงผู้มีเส้นผมสีขาวและสวมชุดขาวยืนอยู่อย่างสง่าผ่าเผยฝ่ามือซ้ายของเขามุ่งไปที่หน้าผากของนักพรตเต่าและมีส่วนโค้งสีฟ้าสว่างวาบอยู่บนฝ่ามือของเขา หากนักพรตเต่าร่างท้วมผู้นี้กล้าเคลื่อนไหวเขาก็จะตาย โชคดีที่ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งไม่ใช่คนไร้เหตุผลเขารู้ว่าไม่อาจโทษคนผู้นี้ในเรื่องนั้นได้ เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ฝึกบำเพ็ญจะนำสมบัติแห่งสวรรค์และปฐพีมาใช้หลอมโอสถสมบัติและอาวุธ ดังนั้นในเวลานี้ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งจึงเพียงพยายามข่มขู่ขัดขวางโดยไม่ได้ลงมือจริงๆในขณะนั้นจี้อูโยและเจียงหลินเอ้อกำลังยืนล้อมรอบเตาหลอมโอสถซึ่งไม่มีไฟเผาผลาญอีกต่อไปแล้วพวกเขาสัมผัสได้ถึงคุณสมบัติทางยาในเตาหลอมโอสถและพบต้นไม้วิญญาณที่เหลืออยู่ 2-3 ต้นจี้อูโยจึงทำมุทราอย่างรู้เพื่อสรุปหาวิธีช่วยชีวิตนางแล้วขมวดคิ้วมากขึ้น เจียงหลินเอ๋อรู้สึกทั้งประหลาดใจและดีใจ นางอยากจะทุบเตาหลอมโอสถหลายครั้งแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรมากเกินไป จากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็ก้าวออกไปข้างหน้าทันทีโดยที่เจียงหลินเอ๋อไม่ต้องบอกเขาสัมผัสได้ถึงสถานการณ์ในเตาหลอมโอสถแล้วถอนหายใจอย่างโล่งอก ยังคงมีหวัง ในขณะนั้นจี้อูโหยถอนหายใจและกล่าวว่านางกลายเป็นเสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่แล้ววิญญาณแท้ของนางเกือบจะถูกหลอมแล้วเกรงว่ายากจะช่วยให้ฟื้นคืนได้แล้วหลี่ฉางโซ่รีบกล่าวว่าท่านเจ้าสำนักหากใช้โอสถเพื่อฟื้นฟูเสี้ยววิญญาณที่หลงเหลือและหล่อเลี้ยงวิญญาณแท้ของนางแล้วท่านจะช่วยนางได้หรือไม่ บางทีข้าอาจจะลองดูได้ทว่าข้าจะไปหาโอสถวิเศษเช่นนี้ได้ที่ใดกันจี้อูโยสายศีรษะเบาๆโอสถนี้ยากที่จะหลอมขึ้นมาได้สำนักของเรามีสูตรโอสถแต่ก็ไม่มีผู้ใดทำได้ง่ายๆหลี่ฉางโซ่กล่าวเสียงเคร่งขรึมว่าศิษย์นำมาด้วยแล้วขอรับ เจ้านำมาด้วยหรือ จี้อูโยกล่าวอย่างประหลาดใจฉางโซ่ใหญ่เจ้าถึงนำโอสถเหล่านั้นมาใช้เช่นนี้หลี่ฉางโซ่เงียบงัน เขากล่าวไม่ได้ว่าโอสถเหล่านั้นเป็นเพียงไพ่ใบเดียวในคลังเก็บไพ่ไม้ตายของเขาเมื่อเขารีบไปเพื่อความปลอดภัยเขาจึงนำโอสถมาด้วยเพียง2 เม็ดเท่านั้นในเมื่อผู้ฝึกบำเพ็ญสามารถเตรียมโอสถที่ใช้รักษาและช่วยชีวิตได้เขาก็ควรเตรียมโอสถเพิ่มเติมเพื่อช่วยฟื้นฟูเสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่ได้และมันเป็นธรรมดาที่เขาต้องจัดการกับสถานการณ์ที่คนผู้หนึ่งถูกสังหารแต่ยังโชคดีพอที่วิญญาณแท้ของพวกเขารอดใช่หรือไม่ จากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็หยิบโอสถทิพย์เซียนพิษที่สาดแสงสีสันทั้งสองออกมาแล้วมอบให้จี้อูโหยวอย่างนอบน้อมแม้โอสถทิพย์ทั้งสองจะมีคุณภาพไม่สูงนัก แต่เสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่ของสมุนไพรพวกนี้ก็ต้องการเพียงคุณสมบัติทางยาที่อ่อนโยนเท่านั้น ดังนั้นหากเป็นโอสถที่มีคุณภาพต่ำลงมาก็ไม่เป็นไร จี้อูโหยวเปิดเตาหลอมโอสถทันทีแล้วใช้พลังเซียนห่อหุ้มเสี้ยววิญญาณที่เหลือของวิญญาณต้นไม้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่อาจบอกได้อีกต่อไปว่าในหมู่เสี้ยววิญญาณที่เหลืออยู่เหล่านี้เสี้ยววิญญาณใดคืออาจารย์ป้าว่านเจียงวี่ที่กลับชาติมาเกิดซึ่งพวกเขากำลังค้นหาดังนั้นพวกเขาจึงเพียงใช้ฤทธิ์โอสถทิพย์เหล่านี้เพื่อให้ความอบอุ่นและบำรุงเลี้ยงมันไปพร้อมๆกันหลี่ฉางโซ่หันหลังแล้วเดินกลับไปทางปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งเพื่อถามว่านักหลอมโอสถได้รับวิญญาณต้นไม้มาจากที่ใด เพื่อให้จัดการเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วหลี่ฉางโซ่จึงกล่าวว่าสหายเต๋าไม่ต้องกลัวพวกเราไม่เมตตาเจ้าแน่ ทันใดนั้นลูกกระเดือกของผู้ฝึกบำเพ็ญร่างอ้วนก็สั่นสะท้านและยิ้มขื่นออกมาหลี่ฉางโซ่ยังไม่ทันได้เริ่มถามอย่างเป็นทางการเขาเพียงถามรายละเอียดง่ายๆ 2-3 ข้อเท่านั้นแล้วอีกฝ่ายก็รีบบอกในสิ่งที่เขาบอกได้และบอกไม่ได้ คนผู้นี้มีนามว่าไช่เหวยเขาเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญที่ขยันขันแข็งและมีแรงผลักดันในตัวเองเมื่อ 3,000 ปีก่อนเขาได้รับผลเต๋าเซียนเทียนเขาทุ่มเทให้กับการฝึกบำเพ็ญอย่างหนักและครองสติอย่างดีเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้และสังหารผู้ฝึกบำเพ็ญอื่น หลังจากฝึกบำเพ็ญอย่างหนักมา 3,000 ปี ในที่สุดเขาก็มาถึงเซียนเทียนขั้นกลางหลี่ฉางโซ่มีความหวังขึ้นอีกเล็กน้อยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเพียงชีวิตประจำวันในการฝึกบำเพ็ญเพียรตามวิธีเซียนของไช่เหวยล้วนๆเท่านั้น แค่นี่ไม่ใช่เป็นเพราะเขาเคยไปที่หอเทียนหยาซึ่งมีชื่อเสียงในมหาตรีสหัสโลกธาตุนี้มาเป็นเวลานานแล้ว จึงมีประสบการณ์และไตร่ตรองถึงความรักที่เลวร้ายชั่วครั้งชั่วคราวและปรับปรุงความเข้าใจในเต๋าของเขาให้มากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ไช่เหวยไม่ค่อยมีเงินมากนัก ดังนั้นเขาจึงซ่อนตัวเพื่อปรุงยาและทำเงินอยู่ที่นี่ แล้วผู้ใดจะคิดว่าขณะที่ไช่เหวยกำลังร้องเพลงเบาๆและหลอมโอสถไปพลางจู่ๆจะมีเซียนจินลงจากฟากฟ้ามาหาเขาแล้วก็คว้าเตาหลอมโอสถของเขาเอาไว้พร้อมกับจ้องมองเขาเขม็ง ท่านเซียนข้าไม่รู้จริงๆข้าไม่รู้จริงๆว่าสหายและคนในครอบครัวของท่านเป็นหนึ่งในสมุนไพรเหล่านั้นสหายเต๋าเจ้าไม่ต้องกลัวหลี่ฉางโซ่กล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพลางหยิบโอสถ2 ขวดออกมาจากหน้าอกของเขานี่คือโอสถวิวัฒน์ที่มีคุณภาพและมูลค่าใกล้เคียงกับโอสถที่เจ้าต้องการหลอมขึ้นมา พวกมันล้วนถูกสกัดกลั่นขึ้นมาจากทุกคนในสำนักของเราจงรับมันไว้ถือเป็นการตอบแทนและชดเชยความสูญเสียให้สหายเต่าได้ ผู้ฝึกบำเพ็ญร่างท้วมกล่าวว่าเขาไม่ต้องการมัน ปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งขมวดคิ้วอย่างอดไม่ได้ในขณะที่ผู้ฝึกบำเพ็ญร่างท้วมพยักหน้าทันทีแล้วเก็บโอสถ2 ขวดที่ผู้อาวุโสว่านหลินหยุนสร้างขึ้นมานั้นก็ถือเป็นการตัดกรรมอีกด้วย ในขณะนั้นเจียงหลินเอ๋อก็ส่งเสียงร้องมาจากทางด้านหลังของหลี่ฉางโซ่ เจียงวี่ หลี่ฉางโซ่และปรมาจารย์หวังฉิงผู้สูงส่งหันไปมองพร้อมๆกันแล้วเห็นมวลแสงสีเขียวขนาดเท่ากำปั้นอยู่บนฝ่ามือของเจ้าสำนักจี้อูโย ท่านแม่ทัพใหญ่ท่านแม่ทัพใหญ่ เบื้องหน้าของท้องฟ้าหนึ่งเส้นหนึ่งทางตะวันออกของเมืองเฟิงตูเจ้าหน้าที่แห่งแดนยมโลกผู้หนึ่งก็รีบเข้ามาและหอบอย่างหนักจากนั้นก็ร้องตะโกนใส่ยมทูตเกี่ยววิญญาณหัววัวที่นอนอยู่บนก้อนหินข้างๆเขา ข้าเพิ่งรู้มาจากคนในเมืองว่าเหล่าเซียนทั้งห้าที่ถือป้ายของท่านได้ออกจากบ่อวิญญาณหวนคืนสองแล้วขอรับ พวกเขาไปแล้ว หัววัวเบิกตากว้างพลางลุกขึ้นนั่งทันทีก่อนจะหันไปมองผ้าที่อยู่บนโต๊ะทั้งสองข้างซึ่งมีถ้อยคำต้อนรับที่เขียนคดเคี้ยวอยู่บนนั้น อย่างเช่นยินดีต้อนรับสู่แดนยมโลกแดนยมโลกคือบ้านของท่านและความมั่นคงขึ้นอยู่กับทุกคนวันนี้เป็นพี่น้องกันท่านย่อมไม่ต้องผ่านสังสารวัฏวิถีพวกมันทั้งหมดค่อนข้างเป็นคำขวัญถ้าว่าไปหัววัวคิดถึงคำว่ากลับบ้านบ่อยๆทว่าน่าเสียดายจริงๆที่เขาไม่อาจใช้มันได้มันไม่มีประโยชน์แล้วเขาต้องใช้สมองคิดต่อไปอีก ช่างมันเถิดหากพวกเขาไปแล้วก็ไปเถิดข้าว่าพวกเขาน่าจะมีเรื่องเร่งด่วนบางอย่างที่ต้องทำหัววัวกล่าวอย่างผิดหวัง ท่านแม่ทัพแล้วพวกเราควรทำอย่างไรดีขอรับพวกเราพี่น้องต่างทำงานกันอย่างหนักเพื่อสร้างธงมากมายเช่นนี้ หัววัวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวเตรียมการอย่างง่ายๆว่าเราให้แก่เหล่าเซียนที่ผ่านที่นี่ไปในภายหน้าคนละชิ้นได้หรือไม่ ท่านแม่ทัพเฉียบแหลมยิ่งขอรับ ว้าวเฮ้ยเหอะเผ่าจอมเวททำให้ข้าไม่มีวันลืมตัวตนในยามนี้ของข้าได้เลย ข้ากำลังพยายามสร้างอารมณ์ของข้ามอ ใช่คล้ายมาก หนึ่งเปรียบว่าเป็นแนวแคบชันมาจากการเรียกช่องผาที่แคบและชันมากๆซึ่งหากเราอยู่ในช่องนั้นเมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไปก็จะเห็นท้องฟ้าเป็นเส้นเดียว 2 คือบ่อน้ำแห้งในป่าบ่อน้ำที่เป็นทางเชื่อมต่อ